โอเวอร์สต็อก
เดี๋ยวเก็บตีนด้วย เดี๋ยวเก็บคิงให้ให้ด้วย ให้แม่งมาล่าเลยเฮ้ยลงลงแล้วเออมันเลี้ยวเลยโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวกลับเลยเว้ยเฮ้ย
เต้ยทำงานอะไรครับเต้ย
อยู่ใส
ใจอะไอ้
แม่งเลี้ยวกลับไปตึกนู้นเลยเฮ้ย
มันอยู่ข้างเทิง
Moving.
ตึกตึกตึกเต้ย
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออล้มอันนั้นโอ้โห
งงปะงงปะ
อืมซุม
เฮ้ยงงว่ะงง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 
วัยรุ่นจุดพลุ วัยรุ่นจุดพลุ
เดี๋ยวระวังนะ
แบบนี้งงแน่นอนว่ะ
อยู่นี่หนึ่งตัว
ระวังด้วยนะจ๊ะ บางทีมันหลอกซื้อนะระวังบอกไปเรียกเพื่อนมาแบบ ล่อซื้อเหรอ
อยู่ใส
ไปไปล่า เดี๋ยวหาเงินก่อนปะหาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บอันนี้แล้วผมเก็บ
เออ
There's a bounty on your head.
คิงแล้ว
Eliminate enemies and secure
รอ
โอ้ยมึง
supply caches
เลยเฮ้ย
ยิงอะไรดิลูก
to get rid of it.
โอ้ยสองตัว
ข้างเทิง ข้างเทิง
ง่ายง่าย
Confirmed, and we located the rest.
ข้างบนชุบ อยู่ ลงมาแล้วลงลงลงมา
Marking the rest of that squad on your tac map.
มีอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
Get hunting.
ข้างในตายแล้วครับ
Requesting fire mission. Target marked.
ผมแพ้ตัวเอง
โอ้ยการเอาคุณย่าคุณย่านะ
อู้
แม่
อู้อู้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มี controller ป่ะ
Tac map to hunt down the rest of them.
controller controller
ดูดูดู controller controller มาตรงนี้
จะหายด้วยบักหำ
เออเวเวลาเราปะทะมันใกล้ๆระวังนะเพราะ ping เราสูง
Bounty contract on you is closed.
เราต้อง ยิงมันก่อนอะ
Your squad mates are redeploying.
ใช่เรา ต้องยิงมันก่อน เก็บเก็บ bounty เลยฮะ
Here's a bounty contract.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเอง
ผมเก็บคิงเก็บหมดเลยฮะ
โอเค ผมเก็บให้เอง
เฮ้ยอยู่เทิงหลังคานี่มีครับ
เป็นบอมโดนแล้ว
Bounty targets are up. Get after them.
มีมี เฮ้ย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ผมเล่นบอมโดนมันวิ่งเข้ามา
เอ้าแล้วมันไปใส่วะ
ตรงผมตรงผม
อ๋อนี่นี่ นี่นี่
อยู่ตรงศพผมนี่แหละมันเก็บปืนผมเก็บปืนผม
โอ้โห
Primary All targets eliminated.
ในบ้านเลย
มีมีครับมีครับมีครับสองตัวสองตัว ข้างบนก็ชั้นล่างตัวหนึ่ง เฮ้ย
มันอยู่ข้างบนคุณแทน
ดูยู
โอ้ยลอยมันได้ลอยมันได้ลอยมันได้
ไอ้ลูกซองครับลูกซอง แม็กมันหมดแม็กหมด
มีอีกมีอีก
ระเบิดตำน้ำหน่อยระวังเด้อ
ระวังนะ
เพื่อนมันอยู่จุดนั้นสามตัว
โอ้สองตัว
It's all on you.
สามสามตัว
เฮ้ย
Stay alive so your squad can redeploy.
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนคุณท็อป
เฮ้ยไอคนนี้มันตึงอยู่นะ
รอใจ
ไปแล้วไปแล้ว
รอใจก่อน
Good work. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
เดี๋ยวผมเก็บไอ้กล่องคิง
ข้างบนมีตัว หนึ่ง
Threats in the area.
You got reinforcements inbound.
โอ้ย ปืนอะไรวะทำไมมันยิงช้าอย่างเลยวะ
Loadout drop headed your way.
เต็มตีนเขาเลย
Enemies dropping into the A O.
อะไรนะ
Down. Marking the rest of them.
ตึกนู้นข้าง หน้า
Enemy movement.
อยู่ข้างล่างชั้นล่างเดี๋ยวเราสลิงไปเอาโหลดเลย
ไหวแล้ว
Your squad
อุ้ยเฮีย
Chingada madre!
ไอ้เฮียเอ้ย
พี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาบดยิงเขาบดยิงผม
โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนมันเฝ้ามันเฝ้า
เออจีส มาแม่ อย่าไปหยองครับ
เดี๋ยวผมแอร์ผมแอร์ใส่ข้างบน
แอบฮะ
Requesting close air. Target marked.
เอาเฮียผมก็ดาวผมก็ดาว
ซ้ายครับ มาแม่
Back. Let me plate up.
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
<laughs> Good to be back.
โอ้ย
อ๋อเหมือนอะไรวะโอ้โห
Gas is closing in.
ชื่อมันบังอยู่อยู่ตรงนี้ครับ
Relocating the safe zone.
สวย
Confirmed.
ยิงมัน เลย
We located the rest of them.
ยังไม่ได้ยิงใคร
อยู่ตึกอยู่ตึกหลังแล้วมาตึกยาวแล้วชั้นสอง
Moving here.
โอ้ยยิงเป็นขี้เลย
ไปยิงเยอะมาก
ยิงง่ายอะผมว่ามันยิงง่ายมันเหมือนมันเข้ามาทีละตัวมันไม่ค่อย
นะ
มันแค่ปิงใช่มันมาทีละตัว
มา
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ผมว่าปิงแค่นี้ไม่ได้
ได้ของนะ
อยู่ตึก ตึกนี้
Your squad mates redeploying.
เอาไหนกำนั้น
Well done.
แล้วก็มีตึกนี้นี่นี่
ครับ
เนี่ย
เอาของก่อนเลย
ใส่ไปเลยผมไม่ไหวแล้วเนี่ย
อุ้ยคอนเทนต์
เกิดอะไร
คอนเทนต์ <laughs> อ่าลงไม่กลาง
เอ้า ได้ยินได้ยินเสียง
ได้แล้ว
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
มาลง ข้างบน ชั้น ข้างหน้าหนึ่งตัวแล้วเจอกันครับพ่อหนุ่ม
เฮ้ยครับครับ
อุ้ยเฮีย
There are twenty.
เกิน
Go get your revenge.
คุณท็อปลอยก่อนครับ
โอเคครับ
อืม
โอ้เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียว
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยเพื่อน
โอ้โห คือลูก
เราอย่าเราอย่าย่ามใจเราอย่าย่ามใจ
เฮ้ยเรากำลังโดนแซนด์วิช
กดกล่องเลยครับคุณแทนกดกล่องเกิดเลย
Enemy soldier incoming. Got reinforcements inbound.
ตีหลังมาครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โยกก่อนก็ได้โยกก่อน
Closing in.
โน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 
มีคนลงนะ
อยู่ตรงที่ซื้อของเลย
โอ้โหพี่ท็อป มันมาแล้วพี่ท็อปเยอะเลย
ซื้อ
No joy.
ปืนคุณแทนก็เท่ เลยวะ
U A V is
โอ้โหเหี้ยตัวเจอตัว ซ้อน
Marking the rest of that.
มันออกแล้วมันออกแล้ว
เซล
ผมมองไม่เห็นว่าตรงนี้ตึกสูงมาก มันเป็นซากเหมือนรัก
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
อยู่ในปั๊มยังอยู่ เอ่ อ
Get hunting. Resurgence has closed.
ไปเราออกขวาดีกว่า
No more second chances.
แทนทำหน้าที่ได้ดีจริงๆในนี้มีนะเนี่ย
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
อุ้ย
โอ้ยิงไก่แท้พ่อหนุ่ม
เฮ้ยมีข้างหน้ามี
มีฮะ
บ้านนี้มีนะ
ก็ตรงไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อุ้ยห่านี่แม่มาจากไหนนะ
ผมออกขวานะผมออกขวาสองสองให้ก่อน
โอเค เฮ้ยสไน
ล็อก ดาดฟ้านี่
You're incoming.
ไปโอ้เวียนเลยอยู่อันนี้นะ
บ้านนี้มีนะบ้านนี้มีนะบ้านนี้มีนะ
Move it.
กลางใหญ่
บ้านบ้านปิงชมพูมีครับชั้นสองเลยชั้นสองมันห่างเลยข้างในครับคนลงมา
Some of your squad's outside the...
เรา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 เอาที่สูงหน่อยไหมตรงนี้ไหม
ขวา ไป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 ที่ขวาไปเบี่ยงขวาหน่อยขวามือในนี่นะเจอแล้วเจอแล้ว
ฮู้ฮู้รู้จักไกลเป้าไอ้พี่
เฮ้ยยิงเนี่ย
ข้างหน้ามีมา
ง่วง
มีฮะมีฮะ
แล้วผมมามามาผมมาผมมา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 
ข้างล่าง ลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้ข้างหน้าผมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยคุมคุมให้หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
มาพี่มาอุ้ยสไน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 
ลงแล้วลงแล้ว
Ten remain. You're almost done here.
นี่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 
ตายครับ
ตัวเดียวนี่แหละตัวเดียวนี่แหละ
ไปไปเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้ เอ
Gas is
เหลือสองตีเหลือสองตี
ทีวี
inbound, marking a new safe zone.
นี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่หลังกำแพงนี่เลยหลังกำแพงนี่เลยครับ
กดให้หน่อยนะกดให้หน่อยนะ
เอ่อเตรียมสโมกสโมกอะไร
ผมแอร์ไตลงผมแอร์ไตลงผมแอร์ไตลง
โอเคโอเคเยี่ยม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 เฮ้ยซ้ายมาซ้ายมากำนัน
มีมีมี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้มา
Zone.
น็อกหนึ่ง
Four remaining.
อยู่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 ข้างในนั้นอยู่ข้างในนั้นอยู่ข้างในนั้น
แอบแล้ว
เหลือเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
คนเดียวเหลือตัวเดียว
finish นะถ้าถ้าถ้ามันมีช่วง finish นะผมไปเลยผมใส่เลยจังหวะนี้
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเข้าไปเลยอ่า
Primary objective complete. Good work.
เนี่ยโอ้ย
เออ